ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก สบายดีท่านผู้ฟังที่ฮัก พบกับผมอีกเช่นเคยกับอาจารย์ชลชาติภูวงศากับรายการภาษาลาวชุดสบายดีเวียงจันทน์ วันนี้ผมก็ฉายเดี่ยวเนื่องจากอาจารย์พนอที่เคยมาทำหน้าที่เป็นลูกศิษย์ อันที่จริงท่านก็สนใจในภาษาลาวนะครับอยากจะมาเรียนภาษาลาวท่านก็บอกว่าถ้าไม่ติดภารกิจจริงๆก็คงจะมาเรียนเป็นประจำเมื่อท่านมาไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ผมก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาสอนเพราะว่าผมรู้ว่าท่านผู้ฟังของผมกำลังรอ เรียนภาษาลาวอยู่วันนี้เป็นตอนที่15แล้วนะครับผมจะสอนเรื่องการแต่งกายครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังก็คงอยากจะรู้แล้วละสิ แม่พูดถึงเรื่องการแต่งกายไม่ได้เชียวนะครับผมเองก็เหมือนกันถ้าดูแล้วไม่หล่อ จะไม่ออกจากบ้านเด็ดขาดกระจกส่องแล้วส่องอีกโชคดีที่กระจกไม่แตก ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องแต่งกาย ภาษาลาวนั้นมีชื่อเรียกกันว่าอย่างไร เพราะการแต่งกายนั้นก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงไหมครับท่านผู้ฟัง ไม่ว่าจะแต่งแบบสบายๆอยู่กับบ้าน ทำงานที่บ้านหรือออกไปทำงานตามบริษัทห้างร้าน หรืองานรื่นเริงต่างๆเรื่องการแต่งกายนั้นสำคัญมากๆยิ่งยุคปัจจุบันนี้นะครับแฟชั่นการแต่งกายนับว่าเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นที่นิยมกันมากอย่างแพร่หลายไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศก็ดีหรือประเทศไทยก็ให้ความสำคัญไม่น้อยไปกว่าประเทศอื่นๆการแต่งกายของคนลาวนั้นก็ยังคงอนุรักษ์แบบเดิมๆอยู่ ถ้าถามว่า แล้วชีวิตประจำวันของคนลาวล่ะแต่งตัวยังไงก็ไม่ได้แตกต่างไปจาก คนไทยเท่าไหร่นักก็จะใส่แบบสบายๆแต่ถ้ามีงานประจำอย่างเช่น ชุดเครื่องแบบนักเรียนนักศึกษา พนักงานทั่วๆไป นะครับ คนลาวนั้นก็จะใส่กางเกงสแลกขายาว ที่ภาษาลาวเรียกว่า โซ่งสุภาพ ฟังซ้ำอีกครั้งนะครับ โซ่งสุภาพ หมายถึงกางเกงสแลกนั่นเองนะครับ ส่วนเสื้อนั้นก็แล้วแต่บริษัทหรือหน่วยงานนั้นๆกำหนดว่าจะให้ใส่แขนสั้นแขนยาวลายแบบไหนนะครับ เรื่องของกางเกงก็เหมือนกัน จะสีไหนนั้นก็อยู่ที่กฎระเบียบ หรือความเหมาะสมตามสถานการณ์นั้นๆ ส่วนมากจะนิยมสีดำและสีน้ำเงินเข้ม เรื่องสีนั้นผมจะเอาไว้สอนท่านผู้ฟังในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับเอาละครับท่านผู้ฟังเรามาดูกันเลยนะครับว่าเครื่องแต่งกาย ภาษาลาวนั้นมีชื่อเรียกว่าอย่างไรบ้างคำแรก เสื้อ เสื้อ ก็หมายถึงเสื้อที่เราสวมใส่กัน มาดูต่อนะครับว่าเสื้อนั้นมีชนิดอะไรบ้าง เสื้อคลุม เสื้อคลุม หมายถึงเสื้อคลุม เสื้อสั้นนอก เสื้อสั้นนอก หมายถึงเสื้อชั้นนอกนั่นเองนะครับ เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว หมายถึงเสื้อกันหนาว เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ต หมายถึงเสื้อเชิ้ตนะครับ เสื้อซ้อน เสื้อซ้อน หมายถึงเสื้อชั้นในสตรีนั่นเองนะครับ เสื้อสูท เสื้อสูท หมายถึงเสื้อสูทนะครับ สุดนอน สุดนอน หมายถึงชุดนอนนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับท่านผู้ฟังมาดูคำว่า โซ่ง โซ่ง หมายถึงกางเกงนะครับ โซ่งขายาว โซ่งขายาว หมายถึงกางเกงขายาวนั่นเองนะครับ โซ่งขาสั้น โซ่งขาสั้น หมายถึงกางเกงขาสั้น โซ่งสลิป โซ่งสลิป หมายถึงกางเกงใน กระโปง กระโปง หมายถึงกระโปรง กระโปรงสุด กระโปรงสุด หมายถึงกระโปรงชุดนะครับ ถงมือ ถงมือ หมายถึงถุงมือนะครับ ถงเท้า ถงเท้า หมายถึงถุงเท้านะครับ สุดลอยน้ำ สุดลอยน้ำ หมายถึงชุดว่ายน้ำ ผ้าพันคอ ผ้าพันคอ หมายถึงผ้าพันคอ แว่นตากันแดด แว่นตากันแดด หมายถึงแว่นกันแดด หมวก หมวก หมายถึงหมวกนะครับ กาลวัด กาลวัด หมายถึงเนคไทนะครับ สายแอว สายแอว หมายถึงเข็มขัด เกิบ เกิบ หมายถึงรองเท้า และคำสุดท้าย สิ้น สิ้น หมายถึงผ้าถุงนั่นเองนะครับ ภาษาไทยก็ยังมีเรียกอยู่ก็คือผ้าซิ่น ทั้งหมดนี้เป็นชื่อเรียกเครื่องแต่งกายในภาษาลาว ท่านผู้ฟังก็คงเข้าใจดี การแต่งกายนั้นบางครั้งเราไม่ว่าจะใช้เฉพาะเสื้อหรือกางเกง เท่านั้น คำอื่นๆ หรือชิ้นอื่นๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบการแต่งกายนะครับ จะแต่งยังไงนั้นก็ดูที่สถานการณ์นะครับ ความเหมาะสม ผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนะครับ การแต่งกายของคนลาวนั้นนะครับ ก็จะเป็นสบายๆอย่างที่ได้พูดถึงแล้วนะครับ แต่เวลามีงานวัดงานบุญต่างๆ คนลาวผู้หญิงก็จะใส่ผ้าถุงกันทั้งหมดนะครับ ส่วนเสื้อนั้นก็จะเป็นลายต่างๆ ตามความชอบ ส่วนผู้ชายก็จะใส่กางเกงขายาว เสื้อนั้นก็แล้วแต่ตามความเหมาะสมและความชอบอีกเหมือนกันนะครับมาดูประโยคตัวอย่าง ประโยคแรก ข้อยมีเสื้อคลุม ข้อยมีเสื้อคลุม หมายถึงผมมีเสื้อคลุมนั่นเองนะครับ ประโยคนี้นะครับ ท่านผู้ฟังสามารถที่จะสร้างเป็นประโยคปฏิเสธก็ได้ แต่ในตัวอย่างประโยคนี้ผมก็จะใช้เป็นประโยคบอกเล่า ธรรมดาธรรมดา ฟังแล้วสบายๆว่าผมมีเสื้อคลุมนะ ข้อยมีเสื้อคลุม โดยประมาณนั้นนะครับมาดูประโยคถัดไป ຂ້ອຍມີເສື້ອຊັ້ນນອກ ຂ້ອຍມີເສື້ອຊັ້ນນອก หมายถึงผมมีเสื้อชั้นนอกนั่นเอง ຂ້ອຍມີເສື້ອກັນໜາວ ຂ້ອຍມີເສື້ອກັນໜາວ หมายถึงผมมีเสื้อกันหนาว ຂ້ອຍມີເສື້ອເຊີດ ຂ້ອຍມີເສື້ອເຊີດ หมายถึงผมมีเสื้อเชิ้ตนั่นเองนะครับ ຂ້ອຍມີເສື້ອຊ້ອນ ຂ້ອຍມີເສື້ອຊ້ອນ หมายถึงผมมีเสื้อชั้นใน ຂ້ອຍມີເສື້ອສູດ ຂ້ອຍມີເສື້ອສູດ หมายถึงผมมีเสื้อสูท ຂ້ອຍມີຊຸດນອນ ຂ້ອຍມີຊຸດນອນ หมายถึงผมมีชุดนอน ຂ້ອຍມີຊຸດລອຍນ້ຳ ຂ້ອຍມີຊຸດລອຍນ້ຳ หมายถึงผมมีชุดว่ายน้ำ ຂ້ອຍມີຜ້າພັນຄໍ ຂ້ອຍມີຜ້າພັນຄໍ หมายถึงผมมีผ้าพันคอ ຂ້ອຍມີແວ່ນຕາກັນແດດ ຂ້ອຍມີແວ່ນຕາກັນแดด หมายถึงผมมีแว่นกันแดดนั่นเอง ຂ້ອຍມີໝວກ ข้อยมีหมวก หมายถึงผมมีหมวก ຂ້ອຍມີໂສ້ງຂາຍາວ ข้อยมีโส้งขายาว หมายถึงผมมีกางเกงขายาว ຂ້ອຍມີໂສ້ງສະລິບ ข้อยมีโส้งสลิป หมายถึงผมมีกางเกงใน ຂ້ອຍມີກະໂປງ ข้อยมีกระโปรง หมายถึงผมมีกระโปรงนั่นเองนะครับ ຂ້ອຍມີກະໂປງຊຸດ ข้อยมีกระโปรงชุด หมายถึงผมมีกระโปรงชุดนะครับ ຂ້ອຍມີຖົງມື ข้อยมีถุงมือ หมายถึงผมมีถุงมือนะครับ ຂ້ອຍມີຖົງເท้า ข้อยมีถุงเท้า หมายถึงผมมีถุงเท้า ຂ້ອຍມີກະລະວັດ ข้อยมีกะละวัด หมายถึงผมมีเนคไทนั่นเอง ตามประโยคตัวอย่างนี้นะครับ เราจะบอกว่าผมมีโน่นมีนี่นะครับ มีชุดโน้นชุดนี้นะครับ บางครั้งเราอาจจะไม่ได้เอาไว้ใช้เองก็ได้ อาจจะเป็นคำพูดของคนขายก็ได้สำหรับไว้จำหน่ายนั่นเองนะครับ มาดูประโยคถัดไป ข้อยมีสายแอว ข้อยมีสายแอว หมายถึงผมมีเข็มขัดนั่นเอง ข้อยมีเกิบ ข้อยมีเกิบ หมายถึงผมมีรองเท้านะครับ ข้อยมีซิ่น ข้อยมีซิ่น หมายถึงผมมีผ้าถุงนั่นเอง ประโยคเหล่านี้อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้แล้วนะครับว่าท่านผู้ฟังก็สามารถปรับเปลี่ยนประโยคได้ สิ่งไหนที่เราไม่มีก็บอกว่าไม่มีนะครับ โดยเติมคำว่าบ่ไว้หน้าคำว่ามี เราก็จะได้ประโยคปฏิเสธ อย่างเช่นจะบอกว่า ข้อยบ่มีสายแอว ข้อยบ่มีสายแอว ก็หมายถึงผมไม่มีเข็มขัดนั่นเองนะครับ ข้อยบ่มีเกิบ ข้อยบ่มีเกิบ ก็หมายถึงผมไม่มีรองเท้า ข้อยบ่มีซิ่น ข้อยบ่มีซิ่น หมายถึงผมไม่มีผ้าถุงนั่นเองนะครับ นี่เป็นประโยคตัวอย่าง ซึ่งเราก็สามารถที่จะปฏิเสธได้ในสิ่งที่เราไม่มี นอกจากประโยคตัวอย่างเหล่านี้ เรายังสามารถนำคำคุณศัพท์ ภาษาลาวเรียกว่าคำคุณนามนะครับ ถ้าพูดออกเสียงเป็นภาษาลาวก็คือคำคุณนาม หมายถึงคำคุณศัพท์นั่นเองนะครับ มาขยายประโยคเพื่ออะไรล่ะครับ เพื่อบ่งบอกลักษณะของคำนามที่เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายที่ดังได้กล่าวมาแล้ว อาทิเช่น ข้อยมีหมวกสี่หัว ข้อยมีหมวกสี่หัว แปลเป็นภาษาไทยก็คือ ผมมีหมวก4ใบ ประโยคนี้ก็เหมือนกัน ไม่ได้บอกแค่ว่าผมมีหมวก แต่บอกให้รู้ว่ามีตั้ง4ใบ ภาษาลาวนั้นใช้คำว่าหัว ฟังซ้ำอีกครั้งนะครับ ข้อยมีหมวก4หัว หมวกนั้นภาษาลาวจะใช้คำว่าหัว ไม่ได้ใช้คำว่าใบเหมือนภาษาไทยนะครับ ประโยคถัดไป ข้อยมีถงมือ2คู่ ข้อยมีถงมือ2คู่ หมายถึงผมมีถุงมือ2คู่นั่นเอง คำว่าถง ภาษาไทยใช้คำว่าถุงนะครับ แน่นอนครับท่านผู้ฟัง ถุงมือนั้น ไม่ว่าภาษาไทยหรือภาษาลาวก็จะใช้คำว่าคู่เหมือนกัน มี1คู่ก็จะใช้1คู่ มี2คู่ก็จะใช้2คู่ตามตัวอย่างนะครับ หรืออาจจะมีมากกว่า2คู่ก็ได้
ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคถัดไป
กระทรวงศึกษาธิการ
ข้อยมีสายแอว 1อัน
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
ข้อยมีสายแอว1 อัน
ถนนศรีอยุธยาด้วยระบบ FM ความถี่
ภาษาไทยหมายถึง
92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
ผมมีเข็มขัด 1 เส้นนะครับ
ที่
เข็มขัดในภาษาลาวนั้นจะใช้คำว่า
moeradiothai.net.
อันนะครับ ดังประโยคตัวอย่าง ฟังซ้ำอีกครั้งนะครับ ข้อยมีสายแอวหนึ่งอัน ภาษาไทย ผมมีเข็มขัดหนึ่งเส้น ประโยคถัดไป เกิบของข้อยสีขาว เกิบของข้อยสีขาว แปลเป็นภาษาไทยก็คือ รองเท้าของผมสีขาวนั่นเองนะครับ ประโยคนี้เราไม่ได้บอกนะครับว่า รองเท้าของเรามีกี่ข้าง มีกี่คู่ แต่จะบอกว่ารองเท้าของผมนั้นนะเป็นสีขาวนะ ไม่ใช่สีอื่น บ่งบอกลักษณะสี ถัดไป ซิ่นของข้อยบ่มีลาย ซิ่นของข้อยบ่มีลายนะครับ หมายถึงผ้าถุงของผมไม่มีลวดลายนั่นเอง ถามว่าประโยคนี้คำว่าผ้าถุงของผมนั้น เราอาจจะไม่ได้ซื้อไว้ใช้เองนะครับ ท่านผู้ฟังขอให้เข้าใจร่วมกันนะครับ ผ้าถุงนั้นส่วนมากก็จะผู้หญิงนะครับ จะนิยมใส่ จะบอกว่าไม่ใช่นิยมเลยแหละครับ เป็นเครื่องแต่งกายของสุภาพสตรีเลยนะครับ แต่บางประเทศผู้ชายก็ยังเห็นมีใส่ผ้าถุงอยู่นะครับ ประโยคถัดไป ถงเท้าของข้อยสีดำ ถงเท้าของข้อยสีดำ หมายถึงถุงเท้าของผมสีดำนั่นเองนะครับ ท่านผู้ฟังก็อาจจะยังสงสัยอยู่นะครับ เอ๊ะ อีกประโยคมีคำว่าเกิบ อีกประโยคมีคำว่าถงเท้า และอีกคำหนึ่งท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้คำว่าเท้าเลยล่ะครับ อย่างเช่นคำว่าภาษาลาวก็คือคำว่า ตีน ตีนนะครับ ที่ผมเคยสอนเรื่องของอวัยวะในร่างกาย นั้นเป็นชื่อเรียกของอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย เท่านั้นนะครับ แต่คำว่าถุงเท้าในภาษาไทย ภาษาลาวคือถงเท้า นี้เป็นชื่อเรียกถุงเท้าในภาษาลาวเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากถุงเป็นถงเท่านั้นเองนะครับ ส่วนสีนั้นสามารถบอกตามความเป็นจริงว่าเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับ ส่วนสีอื่นๆนั้นผมก็จะเอาไว้สอนในเรื่องของสีแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ฟังอดใจรออีกสักนิดหนึ่ง ประโยคถัดไป กาลวัดของข้อยเป็นลายดอกไม้ กาลวัดของข้อยเป็นลายดอกไม้ หมายถึงเนคไทของผมเป็นลายดอกไม้นั่นเองนะครับคำว่าเนคไทนั้นภาษาลาวจำไว้ให้ดีนะครับ เขาเรียกว่ากาลวัด กะละวัดนะครับก็หมายถึงเนคไทนั่นเอง ท่านผู้ฟังจำไหมนะครับเวลาคนลาวมาซื้อของในเมืองไทยแล้วใช้คำว่ากะละวัดอันนี้ขายจังใดท่านผู้ฟังที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายอยู่ ก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อคำว่ากะละวัดนั้นหมายถึงเนคไทนั่นเอง อะไรครับท่านผู้ฟัง ประโยคเหล่านี้นะครับเป็นแค่เพียงตัวอย่างเท่านั้นท่านผู้ฟังก็ยังสามารถเอาคำศัพท์อื่นๆมาสร้างประโยคให้หลากหลายตามความเป็นจริงได้ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแต่ว่าผมมีเสื้อคลุมสองผืนนะครับเราก็สามารถที่จะขยายประโยคไปอีกโดยจะบอกว่าผมขอยืมเสื้อคลุมหน่อยได้ไหม คุณมีเสื้อเชิ้ตไหมคุณมีหมวกไหมคุณมีผ้าถุงไหม ประโยคทั้งหลายต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ฟังสามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้นะครับ ภาษาลาวก็ตามนี้แหละครับวกไปวนมาประมาณนี้นะครับเพราะว่าคำศัพท์ของภาษาลาวนั้นมีไม่มากเหมือนภาษาไทยภาษาไทยนั้น บางครั้งบางคำออกเสียงคำเดียวแต่การเขียนนั้นเขียนได้หลายแบบหลายวิธีและแต่ละคำนั้นก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป สำหรับภาษาลาวนั้นคำหนึ่งคำเมื่อเอ่ยเสียงคำคำนั้นแล้ว ก็เขียนเหมือนออกเสียงนะครับคือเขียนตัวเดียวสามารถใช้ได้ทุกความหมาย จะบ่งบอกถึงอะไรนั้นดูที่บริบท ก็สามารถนำไปใช้ได้ง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับ ภาษาลาวนั้นก็ยืมมาจากภาษาบาลีและสันสกฤตเหมือนกันแต่เนื่องจากคนที่ปรับปรุงแก้ไขตำราภาษาลาวมีความประสงค์อยากจะให้ภาษาลาวนั้น มีการเรียนการสอนการเขียนการอ่านการศึกษาเล่าเรียนได้ง่ายมากขึ้นนะครับก็เลยส่วนไหนที่ไม่จำเป็นก็ตัดออก ส่วนไหนที่จำเป็นก็ยังคงไว้นะครับ ส่วน ไม้ไต่คูหรือการันหรือคำควบกล้ำต่างๆอย่างรอเรือควบกล้ำลอลิงควบกล้ำคำทั้งหลายเหล่านี้ภาษาลาวจะตัดออกทั้งหมดนะครับก็เหลือไว้เฉพาะคำเดียวๆนะครับ เอาละครับท่านผู้ฟังวันนี้ผมก็ได้สอนเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนะครับว่าภาษาลาวนั้น มีชื่อเรียกว่าอย่างไรบ้างเพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้การแต่งกายก็ เป็นไปตามยุคตามสมัยตามความเหมาะสมนะครับเรื่องของแฟชั่นนั้นบางครั้งนะครับถ้าเราวิ่งตามเขามากเกินไปก็จะทำให้ชีวิตของเรา ยุ่งยาก แล้วก็เหนื่อยด้วย เราเอาเท่าที่จำเป็น ตามความเหมาะสม ก็สามารถแต่งให้ออกมาดูดีได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องหรูหรามากจนเกินไป หรือเวอร์จนเกินไป เพราะว่าทุกวันนี้แฟชั่นต่างๆนะครับ ก็ได้เข้ามาประเทศไทยเป็นจำนวนไม่น้อยนะครับ มีรูปแบบหลายมากมายจนเลือกซื้อหาไม่หวัดไม่ไหวนะครับ ฉะนั้นอะไรที่ประหยัดได้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่สมควรประหยัดเพราะยุคปัจจุบันนี้อะไรก็แพงนะครับ เอาละครับท่านผู้ฟังตามที่ผมได้สอนมาตั้งแต่แรก เริ่มคำแรกและคำสุดท้ายของเครื่องแต่งกาย ถามว่าหมดหรือยัง ก็คงยังไม่หมดนะครับ ผมก็นำมาเฉพาะเท่าที่จำเป็นต้องใช้เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนั้นอาจจะไม่จำเป็นมาก ผมก็ไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ชื่อเรียกเหล่านี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากภาษาไทยมาก หวังว่าท่านผู้ฟังก็คงจะศึกษาเล่าเรียนไปพร้อมๆกับผมเรามาดูคำศัพท์กันนะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังเตรียมปากกาสมุดหรือยังครับ ปากกาภาษาลาวนั้นเรียกว่า บิก บิก นะครับ ท่านผู้ฟังคงยังจำได้ ส่วนสมุดนั้นภาษาลาวเรียกว่า ปึ้มเขียน ปึ้มเขียน ทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ฟังคงยังจำได้ดี หรือจะใช้ดินสอก็ได้นะครับ ภาษาลาวเรียกว่าสอ สอนะครับ คำเดียว และท่านผู้ฟังก็ออกเสียงตามผมได้เลยนะครับ คำแรกคือ เสื้อ เสื้อ หมายถึง เสื้อ เสื้อคลุม เสื้อคลุม หมายถึง เสื้อคลุม เสื้อสั้นนอก เสื้อสั้นนอก หมายถึง เสื้อชั้นนอก เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว หมายถึง เสื้อกันหนาวนะครับ เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ต หมายถึง เสื้อเชิ้ต เสื้อซ้อน เสื้อซ้อน หมายถึง เสื้อชั้นในสตรี เสื้อสูท เสื้อสูท หมายถึง เสื้อสูท สุดนอน สุดนอน หมายถึง ชุดนอน สุดลอยน้ำ สุดลอยน้ำ หมายถึง ชุดว่ายน้ำ ผ้าพันคอ ผ้าพันคอ หมายถึง ผ้าพันคอ แว่นตากันแดด แว่นตากันแดด หมายถึงแว่นกันแดดในภาษาไทย หมวก หมวก หมายถึงหมวก การเขียนเหมือนกันนะครับท่านผู้ฟังเพียงแต่แตกต่างกันที่สำเนียงเท่านั้นเอง คำถัดไป โซ่ง โซ่ง หมายถึงกางเกง โซ่งขายาว โซ่งขายาว หมายถึงกางเกงขายาว โซ่งขาสั้น โซ่งขาสั้น หมายถึงกางเกงขาสั้น โซ่งสลิป โซ่งสลิป หมายถึงกางเกงใน กระโปง กระโปง หมายถึงกระโปรง กระโปรงสุด กระโปรงสุด หมายถึงกระโปรงชุดนั่นเองนะครับคำนี้ภาษาไทยออกเสียงชอช้างนะครับแต่ภาษาลาวนั้นออกเสียงซอโซ่ คือกระโปรงสุดก็หมายถึงกระโปรงชุดนั่นเองนะครับ ถงมือ ถงมือหมายถึงถุงมือ ถงเท้า ถงเท้า หมายถึงถุงเท้านะครับ กะละวัด กะละวัดหมายถึงเนคไทนะครับ สายแอว สายแอว หมายถึงเข็มขัด เกิบ เกิบ หมายถึงรองเท้า และคำสุดท้ายคำว่า สิ้น สิ้น หมายถึงผ้าถุง หรือภาษาไทยก็เรียกผ้าสิ้นนั่นเองนะครับ เราพูดถึงเรื่องของการแต่งกายอยู่ ผมจะแนะนำชุดแต่งกายของนักเรียนนักศึกษาในประเทศลาวนะครับ นักเรียนนักศึกษาในประเทศลาวนั้นจะแต่งกายสำหรับผู้หญิงนั้นจะใส่สิ้น ลักษณะสิ้น หรือผ้าถุงของนักเรียนนักศึกษาลาวนั้นนะครับ ก็จะเป็นสีดำหรือเป็นสีน้ำเงินเข้ม ลวดลายนั้นก็จะไม่มีนะครับ แล้วสิ้นนั้นนอกจากตัวผืนสิ้น คนลาวก็จะนิยม เขาเรียกว่าตีนสิ้นนะครับ ภาษาไทยเรียกว่าชายผ้าถุงนั่นเองนะครับ ก็คือจะเอาไปเย็บต่อ เรียกว่าชายผ้านั่นแหละครับ ก็เพื่อให้มีลวดลายที่สวยงามนะครับ ส่วนเป็นลายอะไรนั้น ก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลนั้นๆนะครับ ไม่ได้มีห้ามไว้ว่าจะต้องเป็นลายแบบโน้นลายแบบนี้นะครับ แต่สำหรับสิ้นนั้นจะต้องเป็นสีดำหรือไม่ก็สีน้ำเงินเข้มนะครับ บางสถาบันก็อาจจะให้มีลายได้ นิดๆหน่อยๆไม่ถึงกับมาก ส่วนผู้ชายนั้นก็จะใส่กางเกงขายาว หรือกางเกงสแลกขายาวนะครับ ซึ่งผมได้พูดไปแล้วทรงสุภาพนั่นเองนะครับ สำหรับเสื้อนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้เหมือนกันนะครับ ก็คือเสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับ จะเป็นแขนยาวแขนสั้นนั้น แล้วแต่ความชอบของบุคคลนั้นๆนะครับ ส่วนรองเท้า สำหรับผู้ชายก็จะนิยมใส่รองเท้าผ้าใบ ส่วนผู้หญิงนั้นก็อาจจะมีบ้างที่ใส่รองเท้าผ้าใบ หรืออาจจะเป็นรองเท้าหุ้มส้น ก็ถือว่าสุภาพและเรียบร้อยตามแบบมาตรฐานของนักเรียนนักศึกษาของประเทศลาวนะครับ ส่วนเรื่องของสีส่วนมากก็จะเป็นสีดำซึ่งให้ดูกลมกลืนกับชุดนะครับ เอาล่ะครับท่านผู้ฟังมาถึงตรงนี้เวลาของทางรายการก็หมดลงพอดี วันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ฟังที่รักของผมไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สบายดี
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net